ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน EP นี้จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหว ของแก๊งมังกรฟ้าหลังจากที่พวกเขาเนี่ยสุมหัวกันในคลับเฮาส์บูลลี่ด่าว่าคนอีสานบ้านเฮาต่างๆนานาจนค่อนประเทศรับกันไม่ได้อยู่ตอนนี้ หนึ่งในสมาชิกหัวโจกของแก๊ง ที่อ้างตัวว่าเป็นชนชั้นสูงส่งชนิดตึกใบหยกยังต้องอาย ท่านปลักหรือภาษาบ้านเราเรียกสั้นๆง่ายๆว่าบักปลัก หนุ่มไฮโซ ที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศตอนนี้เจ้าของวลีบูลลี่คนอีสานต่างๆนานามากมายไม่ว่าจะบอกว่าคนอีสาน รับประทานหมาคนอีสานเนื้อตัวผิวดำเป็นชนชั้นต่ำหยาบกระด้างชนอีสานเป็นชนชั้นต่ำทำแต่งานกรรมกรคนอีสานใจ คนอีสานทำตัวแรด ได้ผัวตั้งแต่เด็กคนอีสานทำตัวแรดแต่ผัวฝรั่งคนอีสาน จกข้าวเหนียวจิ้มปลาล้าทำตัวเหม็นหน้าขยะแขยง จนกระทั่งบอกว่าถ้าจะด่าจะว่าไม่ต้องไปด่าไปว่ามันให้ด่าว่าพ่อแม่ของมันถัดจาก นั้นมาก็เป็นท่านโอดีนผู้สูงส่งเจ้าของวลีไอ้หนุ่มกรรชัยกะโหลกกะลา มันว่าไม่เกี่ยวกับกูนะมึง ไอ้หนุ่มกรรชัยกะโหลกกะลาเดี๋ยวกูรับหน้าเองกูมีเงินหนาถัดจากท่านโอดีนผู้สูงส่งมาก็เป็นท่านแผนผู้สูงส่งเจ้าของวลี หนูก็สลดอยู่นะคะ แต่ว่าหน้าหนูเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดเองค่ะ เดี๋ยวเรามาตามความเคลื่อนไหวของพวกเขาแต่ละตัวว่าเป็นยังไงตอนนี้ไป ขอเริ่มจากสาว ไฮโซชนชั้นสูงที่มีความมั่นโหนกมั่นหน้ามั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมากอย่างน้องแพน หลังจากที่เธอไปออกรายการโหนกระแสแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆในการด่าการว่าหรือว่าบูลลี่คนอีสานเพราะตัวเธอก็เป็นคนอุดรเป็นคนอีสานเหมือนกันคนที่ด่าคนที่ว่าตัวจริงเนี่ยเป็นคนที่ใช้ชื่อคล้ายกับเธอว่าเพนนี่อีเพนนี่นี่แหละที่เป็นคนด่าเป็นคนว่าตัวจริงจนทำให้ครอบครัวของเธอเนี่ย ต้องตกอยู่ในที่นั่งลำบากแม่ต้องออกมาร้องไห้ยกมือไหว้ ขอโทษสังคม ยาย ต้องออกมาร้องไห้ยกมือไหว้ขอโทษต่อสังคมพี่ชายต้องออกมายกมือขอโทษขออภัยสังคมในขณะที่เธอพูดไปมันก็ทำให้เธอเนี่ยเกิดความรู้สึกสลดในใจจนทำให้พี่หนุ่มถามว่านี่มึงสลดแล้วเหรอ เธอก็ตอบบอกว่าหนูสลดแล้วค่ะ แต่ว่าหนูหน้าหนูเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดเองนะคะ โป๊ะนี้ไม่เท่าไหร่โป๊ะต่อไปนี่สิพี่หนุ่มกรรชัยถามว่าแล้วตกลงเนี่ยรู้จัก กับแก๊งมังกรฟ้าเป็นการส่วนตัวหรือไม่เธอรีบปฏิเสธทันใดเลยว่าไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเท่าที่พูดคุยเท่าที่รู้จักก็แค่กันในคลับเฮาส์แค่ในออนไลน์เท่านั้นพูดยังไม่ทันไรก็มีชาวเน็ตไปขุดภาพที่เธอถ่ายรูปคู่กับสมาชิกแก๊งมังกรฟ้ายืนยิ้มหน้าละลื่นอยู่ริมทะเลขึ้นมาให้ทุกคนได้เห็นเท่านั้นยังไม่พอโป๊ะต่อไป ที่พี่เจนแกสัมภาษณ์ท่านปลักหรือบักปลัก ถามบักปลักว่าตกลงรู้จักแพนเป็นการส่วนตัวหรือไม่บัก ปลักตอบทันใดเลยว่ารู้จัก อย่าว่าแต่รู้จักเลยเคยเจอตัวจริงเคยพูดคุยกันตัวจริงด้วย นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องแพนของเราหลังจากที่โชว์โป๊ะหลายโป๊ะ ขึ้นมามากมายด้วยความมั่นหน้ามั่นใจแล้วก็มั่นโหนกตอนนี้ก็ ปิด IG ปิดเฟซไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็มีคนเข้าไป follow เนี่ยเพิ่มขึ้นจากหลักหมื่นเป็น 30,000 เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกูนี่แหละ ส่วนหนุ่มไฮโซชนชั้นสูงคนนี้เนี่ยท่านโอดีนเจ้าของวลี ไอ้หนุ่มกรรชัยไอ้กะโหลกกะลานี่คือมันด่าเองนะ ไม่เกี่ยวกับกูไอ้หนุ่มกรรชัยไอ้กะโหลกกะลาเดี๋ยวผมโอดีนคนนี้ผมรับหน้าเองครับเห็นบอกว่าอยู่ไกลถึงต่างประเทศอยู่ประเทศนอร์เวย์ อยู่ประเทศนอร์เวย์แต่สันดานเนี่ยนอร์แรด เพราะว่าตอนนี้เห็นออกมาขอโทษขออภัยพี่หนุ่มกรรชัย แล้วเป็นที่เรียบร้อยบอกว่าพี่หนุ่มครับผมขอโทษขออภัยที่ผมทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ เพราะรู้เท่าไม่ถึงการ แน่สิมึงอยู่นอร์เวย์มึงจะรู้ถึงการได้ยังไงอะ ส่วนหนุ่มไฮโซชนชั้นสูงคนนี้เจ้าของวลี ลิซ่าเป็นแม่ค้าอยู่ที่เกาหลีขายขนมกะหรี่ปั๊บ ในคลับเฮาส์ใช้ชื่อว่าท่านเหม็งในชีวิตจริงชื่อว่าบอนอายุ 23 เรียนจบชนิดชั้นสูงสุดที่กูฟังแล้วยังต้องอายนั่นก็คือป.3 หนุ่มไฮโซชนชั้นสูงเรียนจบป.3 มึงไฮโซมาก ส่วนคดีเนี่ยมีมากมายก่ายกองตั้งแต่ติดสารเสพติดทำร้ายร่างกายผู้หญิงมีคดีทำร้ายร่างกายเคยด่าไอดอลมาทั่วประเทศเคยเกือบจะเผาห้องของแฟนเพราะไม่ซื้อลีนให้หลอกเอาเงินแฟนเก่าไปแล้วก็พีคสุดนี่เลยขโมยหมวกกันน็อกไปขาย หนุ่มไฮโซชนชั้นสูงขโมยหมวกกันน็อกไปขายออนไลน์ มึงไฮโซมาก แล้วก็มีคดีทำร้ายร่างกายมีหลักฐานมีอะไรชัดเจนแต่ว่าเขาไม่ขอเปิด เคยถูกตำรวจจับแต่ตำรวจ3 คนเอาไม่อยู่ ก็แล้วทำไมมึงไม่บอกกู ถ้าตำรวจ3 คนเอาไม่อยู่มาบอกกูกูจะไปบอกเขาฝอ ให้พี่สนุกหน่อยเถอะน้องพี่อดทนมาเยอะแล้วตีเปรี้ยงแม่งตกแมนชั่น แล้วก็บอกว่าเคยทำร้ายร่างกาย แล้วก็เอาลง YouTube แต่คลิปนี้หายไปแล้วเคยเสพยาบ้า โอ้ไม่ใช่เคยขายยาบ้าประธานโทษ เคยขายยาบ้าแต่ว่าขโมยของคนอื่นมาขาย ขนาดมึงจะขายยาบ้ามึงยังขโมยของคนอื่นมาขาย มึงไฮโซเมา แล้วก็เคยทำร้ายร่างกายแฟนเก่าให้แฟนคนปัจจุบันดู ทำร้ายร่างกายประธานโทษ ทำร้ายร่างกายแฟนเก่าให้แฟนคนปัจจุบันดูตอนแฟนท้องก็ไม่มาดูแลทุกวันนี้เนี่ยมีลูก2 คน กูขอคารวะ ผู้หญิงที่กล้าเอามึงเนี่ย แล้วเขาบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยท่านเม้งเนี่ยอาศัยอยู่ที่กรุงเทพแถวถนนสุขสวัสดิ์ซอย26ส่วนหนุ่มไฮโซชนชั้นสูง ซึ่งเป็นหัวโจกของแก๊งมังกรฟ้าท่านปลักหรือที่พวกเราเรียกสั้นๆง่ายๆว่าบักปลัก บักปลักเนี่ยนามสกุลไม่ธรรมดาเพราะว่านามสกุลกมลวิสิทธิ์นามสกุลเดียวกับลุงชูวิทย์แล้วก็ชื่อจริงก็คือชื่อวิทิตส่วนชื่อเล่นก็คือชื่อต้าเห็นบอกว่าเป็นหลานของลุงชูวิทย์ส่วนประวัติของความเป็นมาเนี่ยไม่ขอพูดถึงนะคุณ เพราะขนาดประเด็นร้อนขนาดนี้ ลุงชูวิทย์แกยังไม่มีท่าทีใดๆหรือออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับ บักปลักคนนี้เลย นะเห็นบอกว่าถูกตัดออกจากกองมรดก ตกลงกองมรดกหรือกองขี้ เพราะสาเหตุติดคุกมาจากการพกอาวุธนี่แหละ ไปเดินห้าง แล้วบักปลักนี่แหละที่เป็นคนยืนยันว่าตัวเองเนี่ยเคยเจอกับน้องแพน ตัวจริงๆมาแล้วทั้งที่น้องแพนเนี่ยบอกกับ พี่หนุ่มกรรชัยในโหนกระแสบอกว่าไม่เคยเจอใคร คนใดในขับเฮานี้มาก่อน นะฮะแล้วบักปลักนี่แหละที่เป็นคนเกลียดคนอีสานเข้ากระดูกแดงเข้ากระดูกดำโดยเฉพาะคนอีสานที่รับประทานหมาจนมีคนเนี่ยเขาบอกว่าตกลงแม่มึงเป็นหมาเหรอ ทำไมมึงถึงไปว่าคนอีสานขนาดนี้ เพราะคุณพูดผิดที่จริงแม่เขาไม่ได้เป็นหมา แต่ว่าแม่เขาเนี่ย เอากันกับหมา มีพ่อเป็นหมาแล้วเกิดมาเป็นบักปลักนี่แหละ ส่วนชื่อบักปลักมันก็มีที่ไปที่มาในขณะที่แม่เขาเนี่ยกำลังเสดมาคอมกับพ่อหมา มันดังปัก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  ก็เลยตั้งชื่อว่าบักปลักเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจดอกว่าทำไมบักปลักเขาถึงเกลียดคนอีสานที่เขารับประทานหมากันแล้วที่สำคัญ บักปลักเนี่ยเขาออกมาขอโทษแล้ว แต่ว่าที่เขาขอโทษก็คือขอโทษคนอีสานที่ไม่ได้ ข้องยุ่งเกี่ยวกับเขา ที่เขาพาดพิงทั่วไปแต่ว่าเขาไม่ขอโทษ คนที่มีประเด็นกับเขาเรื่องนี้คนอีสานที่มีประเด็นกับเขาเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเขาก็ออกว่าคือถ้าพวกมึงไม่พอใจมึงอยากจะฟ้องมึงก็ไปฟ้องไปกูไม่แคร์กูไม่สนอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า กูเนี่ย มีพ่อเป็นหมา นี่ก็คือส่วนหนึ่งของชาวแก๊งมังกรฟ้าที่ตอนนี้เนี่ยพากันออกมาขอโทษขออภัยต่อสังคมขอโทษขออภัยต่อคนอีสานในสิ่งที่ตนเองเนี่ยได้ทำไว้ไม่ว่าจะเป็นการล่วงเกินการด่าการว่าการบูลลี่ต่างๆนานา บางคนก็บอกว่าไม่ได้ทำบางคนก็บอกว่าทำไปด้วยความคึกคะนองปากด้วยความไม่ได้ตั้งใจด้วยความพลั้งเผลอและรู้เท่าไม่ถึงการ ก็เลยอยากขอโทษขออภัยในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยได้ล่วงเกินต่อคนอีสานไปส่วนจะเชื่อหรือไม่ก็อยู่ที่ทุกท่านที่ได้ฟังได้เห็นในสิ่งที่พวกเขาออกมาขอโทษขออภัยว่าเป็นการขอโทษขออภัยที่ออกมาจากใจหรือว่า ขอโทษขออภัยไปตามกระแสเท่านั้น ใช่ไหมคุณเพราะบางคนเขาก็ยืนยันอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ได้ขอโทษขออภัยคนอีสานทั้งหมดทั่วไปเขาขอโทษเฉพาะคนอีสานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเท่านั้นส่วนที่เป็นประเด็นกับเขาเขาก็ยังจะด่ายังจะว่ายังจะเหม็นขี้หน้าแล้วก็ยังจะบูลลี่คนอีสานกลุ่มนี้ต่อไปโดยเฉพาะบักปลัก หัวโจกแก๊งมังกรฟ้าที่เขาเนี่ยมีความ อคติต่อคนอีสานเนี่ยฝังอยู่ในใจตลอดมาโดยเฉพาะที่บอกว่าคนอีสานเนี่ยรับประทานหมาอาจจะเป็นเพราะว่าครั้งหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแม่เขามีอะไรกันกับหมา แล้วก็ได้คลอดเป็นเขาออกมาจนได้ตั้งชื่อว่าบักปลักนี่เอง แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมลืมพูดให้ฟังไปว่าสาเหตุที่เขาชอบคนอีสานที่ รับประทานหมาเพราะว่า ในครั้งหนึ่งนั้นในวันที่แม่เขากำลังเสดมาคอม กับหมาอยู่บนโซฟาอยู่ริมหน้าต่าง อย่างเมามันแต่บังเอิญว่าลืมปิดผ้าม่านไว้บังเอิญเหลือเกินว่าวันนั้นเนี่ยคนอีสานผ่านไปมองเข้าไปลอดหน้าต่างเห็นภาพบาดตาบาดใจ ในขณะที่แม่เขากำลังเสดมาคอมปับปับปับอยู่ก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยไปบอกบักปลัก อยากให้บอกปักรู้ความจริงบอกว่าปักปักหมาสีแม่มึง เห็นไหมคำนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะคุณปักปักหมาสีแม่มึง คือบอกความจริงให้บอกปักรู้ให้บอกปักจะได้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเขาใช่ไหมแต่บอกปักดันเข้าใจผิดหาว่าคนอีสานเนี่ยไปด่าไปว่าแม่เขาก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยไปฟ้อง แม่บอกว่าแม่แม่เห็นคนอีสานบอกว่าแม่เนี่ยสีหมา พอแม่ได้ฟังแม่ก็กลัวลูกรู้ความจริงก็เลยบูลลี่ไปว่าลูกอย่าไปฟังนะลูกที่คนอีสานมันด่ามันว่าแม่แบบนี้เพราะว่าคนอีสานเนี่ยมันมีสันดานรับประทานหมามันก็เลยทำให้บอกปักเนี่ยจำฝังใจถึงความเกลียดชังที่คนอีสานเขารับประทานหมา มาจนถึงบัดนี้นั่นเอง นะฮะแล้วก็ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกนะฮะที่มีการบูลลี่กันเกิดขึ้นที่จริงคนอีสานเนี่ย ถูกบูลลี่ ต่างๆนานาที่ผ่านมามากมายคุณจำได้ไหมเบสอรพิน ที่ออกมาว่าคนอีสานคะทำไมคนอีสานถึงไม่รัก คุณจำได้ไหมที่เป็นประเด็นขึ้นมาตอนนั้นคนอีสานคะทำไมคนอีสานถึงไม่รัก เสียดายตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ใกล้เจ๊ ถ้ากูอยู่ใกล้เจ๊เบสเนี่ยกูจะตอบไปว่าจะรักทำไมในเมื่อไม่ใช่พ่อกู ถัดจากเบสอรพินมาก็คนใต้ที่ออกมาประท้วง เรื่องราคายางแล้วก็มีอิตาลุงคนหนึ่งที่ผมงอกขาวโพลนบนหัวแล้วก็ออกมาบอกว่า คนอีสานเนี่ย มีข้าวเหนียวน้ำปลาน้ำพริกเขาก็อยู่ได้แต่คนใต้เนี่ยอยู่ไม่ได้เพราะว่าคนใต้เนี่ยแดกหลากหลาย จนทุกวันนี้เป็นยังไงกรรมตามสนองยังแดกหลากหลายอยู่ใช่ไหมถัดจากนั้นมาก็มีมาเรื่อยๆคุณถ้าคุณสังเกตดูดีๆไม่ว่าจะเป็นตามเพจข่าวอะไรต่างๆเวลาคนเขาไปคอมเมนต์เพียงแต่ว่ามันจะไม่เป็นประเด็นขึ้นมาเท่านั้นเองแต่ว่าผมเนี่ย เก็บ ไว้อยู่ในใจมาหมดโดยเฉพาะตอนที่ ประเด็นของผู้กำกับโจ้ คุณจำได้ไหมผู้กำกับโจ้ มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งเขาไปสร้างเพจ ให้กำลังใจตำรวจน้ำดีอย่างผู้กำกับโจ้ภายในก็เป็นการให้กำลังใจให้กำลังใจกันมายังไงไม่รู้แต่สุดท้ายก็บูลลี่คนอีสาน หลายคนอาจจะไม่รู้แต่กูเนี่ยเก็บไว้หมดถัดจากผู้กำกับโจ้มาก็เป็น เป็นใคร คุณจำได้ไหม น้องบาส มือแทงเด็กวัดม่วง มันก็จะมีเพจของเด็กวัดม่วงขึ้นมาใช่ไหมก็มีการบูลลี่ว่ากันไปต่างๆนานาสุดท้ายก็มาลงเอยด้วยการบูลลี่คนอีสานหลายคนอาจจะยังไม่รู้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาแต่ผมเนี่ยเก็บไว้อยู่ในใจตลอดมาจนกระทั่งมาจนถึงกลุ่มแก๊งมังกรฟ้าวันนี้ นะที่พวกเขา ด่าว่าบูลลี่คนอีสานต่างๆนานาแล้วกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาให้คนอีสาน รับกันไม่ได้ นะฮะแล้วก็คนอีสานมากมายนี่ก็ออกมาแสดงความรู้สึกในใจแสดงความคิดเห็น สุดท้ายก็คงจะเงียบไปตามระเบียบแล้วการบูลลี่มันก็คงจะเกิดขึ้นแบบนี้ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด นะฮะเพราะบางคนเนี่ยเขามีความเกลียดชังอาจจะโดยธรรมชาติแล้วก็อาจจะโดยสันดานก็แล้วแต่คนอีสานอยู่ในใจ นะเพราะฉะนั้นก็อยากจะ ฝากบอกไปถึงใคร คนกลุ่มไหนก็แล้วแต่คนภาคไหนก็แล้วแต่ถ้ารู้สึกไม่ชอบไม่พอใจไม่ชอบขี้หน้าคนอีสานอยากด่าอยากว่ายันโคตรพ่อโคตรแม่ ของคนอีสานผมขอแนะนำคุณไม่ต้องไปด่าไปว่าคนไปบูลลี่คนอื่นหรอกถ้าอยากด่าอยากว่าโคตรพ่อโคตรแม่ใครเนี่ยให้มาด่ามาว่าโคตรพ่อโคตรแม่ผม ผมขอเชิญ อย่างเป็นทางการเลยถ้าใครเหม็นขี้หน้าอยากด่าอยากว่าคนอีสานเนี่ยไม่ต้องไปด่าคนอื่นไม่ต้องไปบูลลี่คนอื่นฮะอยากด่าอยากว่าผมเชิญให้มาด่ามาว่า โคตรพ่อโคตรแม่กูเลย นะแต่เขาบอกไว้อย่างว่า โคตรพ่อกูเนี่ยตายไปแล้ว มึงคงบูลลี่ไม่ได้แต่ถ้ามึงอยากบูลลี่จริงกูแนะนำให้มึงตายตามไป เดี๋ยวกูจะบอกยันตะให้ส่งกระแสจิต ไปบอกพ่อกูอยู่ที่สวรรค์ให้เตรียมตัวต้อนรับพวกมึงนะฮะเพราะพวกมึงเพราะพ่อกูไปก่อนใช่ไหมก็เป็นผีรุ่นพี่ส่วนพวกมึงจะตามไปก็เป็นผีรุ่นน้องเดี๋ยวกูให้พ่อกูเนี่ยต้อนรับพวกมึง นะส่วนแม่กูเนี่ยยังอยู่เพราะฉะนั้นกูอยากเชิญให้พวกมึงเนี่ยถ้าอยากด่าอยากว่า มาด่ามาว่าแม่กูได้กูจะจัดให้ตามที่พวกมึงต้องการเลยพวกมึงอยากเดินบนพรมแดงใช่ไหม เห็นบอกว่าอยากเดินบนพรมแดงเนี่ยเดี๋ยวกูจัดให้กูจะปูพรมแดงตั้งแต่หน้าปากซอยมาจนถึงประตูบ้านไม่ต้องห่วงกูมีพรมแดงอย่างแน่นอนพวกมึงได้เดินอย่างแน่ๆเพราะว่ากูจะไปยืมเจ้าอาวาส ปูมาตั้งแต่หน้าปากซอยมาจนถึงหน้าบ้านภายในบ้านกูก็จะหาโซฟาหนังหนาๆที่พวกมึงอยากนั่งที่พวกมึงพูดถึงใช่ไหม ไอ้เม้งนี่มึงพูดถึงบอกอยากได้โซฟาหนาๆมานุ่มๆมานั่ง กูก็จัดให้ได้พวกมึงเนี่ยจะได้เดินบนพรมแดงด้วยความสบายใจแล้วก็ มานั่งหย่อนก้นลงไปบนโซฟาด้วยความสบายตูดแล้วที่สำคัญ กูไม่ให้พวกมึงด่าฟรีอย่างแน่ๆกูเชิญพวกมึงมาทั้งทีเนี่ยกูต้องมีรางวัลให้กูจะให้พวกมึงด่าแบบ สควิดเกม กูจะจัดให้พวกมึงด่าแบบสควิดเกมนะด่าโคตรพ่อโคตรแม่กูเลยมึงจะด่ายังไงก็ได้ด่าได้เร็วด่าได้ไวด่าได้สะใจกูมีเงินรางวัลให้เป็นล้าน มึงไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องเงินรางวัลเนี่ยเดี๋ยวกูให้คนอีสานทั้งประเทศทั้งโลกเนี่ยพากันบริจาคมาให้พวกมึงจะได้ด่าอย่างเต็มที่ด่าได้เร็วได้ด่าไวด่าได้สะใจเอาไปเลยเงินเป็นล้าน แต่ถ้าด่า ไม่เร็วด่าไม่ไว ด่าไม่ตรงตามเวลาด่าได้ไม่ปังพวกมึงตายเอาไหม ใจไหมอ่ะใจเป้า เอาเป้า ก็เห็นแต่ละคนนี่เก๋าๆเจ๋งๆทั้งนั้นไม่ใช่เหรอประวัติแต่ละคนมาเนี่ยโอ้โหติดคงติดคุกติดตะลงติดตารางมีอาวุธอยู่ในมือบางคนถึงขั้นแบบขโมยหมวกกันน็อกขาย สุดยอดเลยอ่ะ เก่ามาก ขอยอมรับพวกนายเลยอ่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นพวกมึงอาจจะคิดว่า ตัวเองเนี่ยเคยติดตะลงติดตาราง ติดคงติดคุกนะทำตัวเลวและยำตำบอลแบบที่พวกมึงเคยทำมาเนี่ยแล้วอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเก๋าแน่จริงใหญ่คับฟ้า นะใหญ่กว่าใคร เลยตั้งชื่อตัวเองว่าเป็นพรรคมังกรฟ้าแต่พวกมึงก็เหมือนอึงอ่าง ที่อยู่ในกะลาที่หยิ่งผยองหลงตัวเองว่าตัวเองเนี่ยใหญ่คับฟ้า นะทั้งที่ตัวเองไม่เคยสัมผัสโลกมืดเลยเพราะฉะนั้นถ้าพวกมึงใจ ถ้าพวกมึงอยากด่าใครไม่ต้องไปด่าคนอื่นกูขอเชิญพวกมึงมาด่ากับกูเลยจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นฝากไว้แล้วก็ไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ